เรื่องการยึดอำนาจ ของประชาชน ผมอยากจะเรียนว่าเมื่อ เก้า ปีที่แล้ว ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยเจ็ด คือวันนี้นะครับ ผม นั่งอยู่ในห้องประชุมกองทัพบกที่ถนนวิภาวดี และวันนั้นด้วยความเศร้าใจอย่างยิ่ง ผมต้องนั่งฟัง คำประกาศยึดอำนาจ จากอดีตผู้บัญชาการทหารบกในขณะนั้น คือนายกในขณะนี้ ผมฟังท่านยึดอำนาจแล้ว ผมก็มีความคิดว่าอ้อ ประชาชนคนไทย เจ็ดสิบ กว่าล้านคนเนี่ย ถูกคนไม่กี่คนประกาศยึดอำนาจง่ายๆอย่างนี้หรือ ผมจึงอยากจะเรียน ต่อสื่อมวลชนว่าขอให้การกระทำเมื่อ เก้า ปีที่แล้วนั้น จากผู้มีอำนาจท่านใดก็แล้วแต่ ขอให้เป็นครั้งสุดท้าย ของประเทศไทย ไม่ควรจะมีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นอีกแล้ว ท่านพี่น้องที่เคารพครับ แต่วันนี้นะครับ ผมได้มาอยู่ในห้อง ของที่ประชุมแห่งนี้ รวมทั้งสื่อมวลชนด้วย เพื่อร่วมกัน ประกาศ การกระจายอำนาจให้ประชาชน แทนที่จะเป็นการยึดอำนาจจากประชาชนเหมือนเก้าปีที่แล้ว อันนี้ผมภูมิใจ และดีใจแทนพี่น้องประชาชนว่าเรากำลังจะได้อำนาจคืน วันนี้พวกเราทั้งหลายที่นั่งอยู่ที่นี่ เรามาเพื่อกระจายอำนาจ กระจายความหวัง และกระจายความสุขให้กับประชาชนของเราทุกคนครับ ผมจึงอยากจะวิงวอน ต่อทุกฝ่าย ทุกคน ที่อาจจะเห็นตรงกัน หรือคิดต่างกันก็ได้ครับ ขอให้ท่านให้โอกาส กับพวกผม พวกเราที่อยู่ที่นี่ โดยคุณประชาเป็นผู้นำนี้ ได้ทำงานให้ประชาชนครับ ก็ในเมื่อท่านให้โอกาสกับคนยึดอำนาจคนปฏิวัติตั้งเก้าปีมานะครับ โดยไม่สามารถจะคัดค้านได้เลย แต่วันนี้ถ้าท่านไม่ให้โอกาสพวกเรา ซึ่งเข้ามาจากอำนาจของประชาชน และเราพร้อมนะครับ ที่จะทำงาน เพื่อคืนอำนาจให้ประชาชน คืนความสุขให้ประชาชน เพราะฉะนั้นผมจึงอยากวิงวอนทุกฝ่ายนะครับ โปรดให้โอกาส ถ้า ท่านอาจจะไม่พอใจ ว่า มันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือความต้องการของท่านไม่ได้ไม่ได้เต็มบ้างได้บ้าง ผมอยากจะวิงวอนว่าการเจรจาการทำงานใดๆนั้น ไม่มีใครได้ร้อยหนึ่งหรอกครับ มันต้องมีการถอยคนละก้าวเพื่อก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ผม อยากให้พวกเรา ทำเพื่อประชาชน คนที่มีความหวังไม่ใช่คน หนุ่มสาว เท่านั้นนะครับแม้แต่ผมนะครับหรือคุณชูวิทย์เนี่ย ผมอายุเจ็ดสิบเก้าปีและคนวัยเดียวกับผมอีกเยอะครับ ที่มีความหวังอยากจะเห็นประเทศนี้ เปลี่ยนแปลงได้แล้วครับ เพราะฉะนั้นผมจึงขอวิงวอนนะครับใครมีอำนาจ ใครมีพลังโปรดใช้อำนาจและพลังนั้น ให้คนที่อยากจะทำงานเพื่อประชาชนได้มีโอกาสทำงานครับขอบคุณครับ
ขอบคุณท่าน